ไหม
มี
มีคราวนี้มันก็เริ่มเข้าสัญญาแกเพราะปฏิสังขารมีนามรูปถึงมีไอ้นามรูปถึงมีเนี่ยอายะถึงมีไอ้นี่มันต้องแยกอย่างนี้
อืม
ก็คือนามรูปคือปัจจุบันแกมีนามรูปอยู่
ครับ
แต่แกเข้าไม่ถึงนามหรอกแกไม่รู้จักนาม
อืม
ไอ้รู้จักนามมันคือแกอ่านมาฟังมาว่านามเป็นอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ มันเลยกลายเป็นแบบมันไม่ใช่อย่างที่แกเข้าใจแล้ว มันไม่ใช่เข้าใจแล้ว
อืม
ในอนันตลักขณสูตรเนี่ย
ครับ
มันเป็นธรรมมันเป็น
ตัวที่สองั
ธรรมต วที่สองเขาเรียกเป็นทุติยธรรมเนี่ยครับ
ครับผม
โปรดให้ปัญจวัคคีย์ทั้งห้าเราลอกเข้ามาคุณพึงฟังนี้ให้ดี
อืม
ฟังพระป่าอย่างข้าอธิบายให้ฟังเนี่ยนะครับ
ครับผม
มันจะได้เข้าใจได้ถ้าแกเรียนมาแล้วแกเป็นมาปเรียนแกฟังเนี่ย
ครับ
นะฮะ แล้วพึงเงี่ยหูฟัง
อืม
ถ้ามันผิดแกเรียนมาแกเป็นมหาเรียนแกแย้งข้าได้ไหม
ยังได้นะครับ
แย้งงั้นข้าพูดแค่เรื่องรูปนามนะแกแย้งข้าไม่ได้สักตัวนึงเพราะมันเกินปัญญามาปริญญาของแก
อืม
อันนี้ข้ากล้าบรรลุเสียหน้าทางธรรมขึ้นมาเพราะอะไร
ครับผม
เราต้องมาที่รูปเราเนี่ยเพราะไอ้นาทีปรากฏอยู่ไหม
ปรากฏอยู่
เดี๋ยวปรากฏอยู่ไหม
ครับผม
รูปมันปรากฏอยู่
อืม
แล้วไหนนามของเดียวล่ะ
ก็จับต้องไม่ได้นะ ไม่ทราบ
อะไรคือจับต้องไม่ได้มันก็พูดไปได้เรื่อยอะไรคือจับต้องไม่ได้นะที
มันจับต้องได้ด้วยการพินิจพิจารณาครับ
ไอ้นั่นมันคือความคิดครับ ความคิดก็เป็นรูปมันจับต้องด้วยความรู้สึก รู้สึกด้วยความคิด
อืม
นะแกจับต้องลมได้ไหม
ไม่ได้
มันเป็นดินน้ำลมไฟแกจับต้องลมไม่ได้จับอย่างนี้เหรอ
ครับผม
ไม่
งั้นจับต้องลมด้วยอะไร ก็ต้องจับต้องด้วยกายวิญญาณ
อืม
งั้นจับต้องด้วยรูป
ครับ
และไอ้รูปเนี่ยมันกำลังที่จะพูดถึงรูปเนี่ยอ้าว มันคนละตัวกันหรือเปล่าวะ
นั่นเลยครับ
มันคนละตัวกันหรือเปล่า
อืม
ที่ใช้จับต้องลม
ครับ
ไอ้นั่นคือวิญญาณใช้การผัสสะจากเนี่ย ไอ้นี่คือรูปตัวนี้เนี่ยมันเป็นเรื่องของกายคือทั้งหมดเลยที่เป็นกายแต่เป็นกายวิญญาณที่วิญญาณ
อืม
เข้าไปเสพในการผัสสะ
ครับผม
ประเภทร้อนอ่อนแข็งเย็นหนาวอะไรก็ว่ากันไป แล้วก็ วิญญาณใช้ตาในการ ผัสสะกับรูปแกมองเห็นรูปนั้นรูปนี้รูปเหลี่ยมรูปสีสันอะไรเงี้ยใช่ไหม
อืม
วิญญาณใช้หูในการจับเสียงเสียงสูงเสียงต่ำเสียงที่แกได้ยินอะไรเงี้ย
ครับ ครับ
ไอ้นี่มันคือเป็นเรื่องของวิญญาณในการเสพทาง
อืม
อายตนะและอายตนะตัวนี้มันมาจากไหนรูปก็คือนาทีทั้งรูปเนี่ย
อืม
แล้วนามอย่างไหนล่ะรูปนาม และมันต้องตีรูปนามก่อน
นั่นเลยครับ
แกตีอื่นไม่ได้เพราะมันเกิดมาแล้วมันเป็นชาติชาติขึ้นมาแกเกิดเป็นนาทีแล้วเกิดเป็นมาเดี่ยวแล้วไอ้นี่เขาเรียกเกิดมาด้วยอาการรูปมันเกิดขึ้นมาแล้วนามอยู่ไหนนะ
อืม อืม ครับ
เพราะฉะนั้นเวลาตีเนี่ยแกต้อง หาให้หมดในสัญญาของแกในตัวของแกเนี่ยเวลาตีขึ้นจากรูปนามเนี่ย รูปเนี่ยขึ้นจากรูปแล้วมันก็ขยายไปเพราะรูปเนี่ยมันเป็นภพ
อืม
รูปเป็นภพภพก็คืออะไรภพก็คือสังขารทั้งปวงที่อยู่ในรูปอย่างเช่นอายตนะ
ครับ อืม
คราวนี้เนี่ยพอเกิด พอมีรูปขึ้นมามันมีอายตนะคือตาที่เห็นเนี่ยหูที่ยินจมูกได้กลิ่นลิ้นได้รสจมูกได้กลิ่นแล้วสมองว่าคิด
ครับ อืม
นี่ ไอเนี้ยมันรวมอยู่ในรูป
ครับ
อย่าเพิ่งแยกออกไป
อืม
คราวนี้เราก็ต้องมาหาเหตุของรูปก่อนเฉพาะรูปตัวเดียวนะครับเพราะรูปนามเป็นเหตุมันทำให้เกิดอายตนะ
ครับผม
ถูกต้องไหม คราวนี้เราต้องมาหารูปทั้งตัวนี้ก่อน
อืม
อย่าเพิ่งไปหาแค่พูดเปล่าๆอย่างที่เขาเขียนว่าเพราะรูปเป็นเหตุทำให้เกิดอายตนะอายตนะเป็นเหตุทำให้เกิดผัสสะ
อืม
ผัสสะเป็นเหตุทำให้เกิดเวทนาไอ้นี้มันเป็นแค่ ซีรีส์ของมันที่ว่าไปตามเรื่องราวที่เขาเขียนขึ้นมา
อืม ครับผม
แกจะงงตายเลยและแกจะเอาอย่างนี้แหละเอาภาษาพวกนี้แหละมาเป็นแก
ครับ
ทำให้กลายเป็นคนที่รู้ปฏิจจสมุปบาทรู้อย่างนี้รู้แบบพระอานนท์นะครับ พระพุทธเจ้าอย่าอย่างนั้นเลยอานนท์นะครับมันกว้างกว่านั้นมันลึกซึ้งกว่านั้นละเอียดกว่านั้น
อืม อืม ครับผม
นะครับอานนท์อย่าไปรู้เลยปฏิจจสมุปบาท อานนท์รู้ไม่ได้แม้ตถาคตเองยังไม่ถึงเลย
อืม
นะครับถ้าจะยังมันเพราะมันเป็นภพทั้งใบ
ครับ
นะครับนั่นพูดภาษาธรรมนะครับ ตถาคตเนี่ยที่อย่างรู้ตรงนั้นก็อย่างรู้เฉพาะการนั้นเท่านั้นเองเกี่ยวกับเรื่องอะไรแต่เยอะแยะตถาคตไม่รู้หรอก
ครับ
แต่เขาก็ต้องมาเรียนรู้เข้าใจไหมฮะ
อืม
ให้ตถาคตเปิด iPhone แกได้ไหม
อืมไม่ได้เลย
ไม่ได้หรอกงงแต่หาเลยถูกต้องไหมแต่มันไม่ได้ไปใช้ยุคนั้นเนี่ยครับ
อ่าฮะ
ถ้าใช้ยุคนั้นก็ต้องมีคนสอนตถาคตท่านว่าไหมครับ
ครับ
เพราะตถาคตไม่ได้ระลึกขึ้นมาเองแล้วจิ้มนั้นจิ้มนี่ได้ พอเข้าใจใช่ไหม
อืม
เพราะงั้นแล้วเนี่ยในวงล้อปฏิจจสมุปบาทที่ท่านยกขึ้นมามันเป็นหัวข้อ มันเป็นหัวข้อ
อืม
คราวนี้เราตีรูปตียังไงเราต้อง